สวัสดีค่ะ WeeBNK48 ครับวันนี้ก็จะมารีวิวของนะคะจาก INDY CAMP นั่นเอง มาเริ่มจากสิ่งแรกเลยก็คือกระเป๋านั่นเอง นี่ก็คือกระเป๋าจาก INDY CAMP นะคะ ก็จะมีสองฝั่ง อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นสายไฟไฟฟ้าต่างๆนานาดูใกล้ๆ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็น INDY CAMP นี่แหละ แล้วก็เป็นชื่อเพลงแล้วก็ชื่อศิลปินทั้ง 6 คน ก็คือ member ทั้ง 6 คนนะคะที่เป็นเจ้าของเพลงแต่ละเพลงนั่นเองค่ะ สิ่งที่ 2 ก็คือ two in one เลย ก็คือโปสการ์ดแล้วก็ปิ๊กนะคะที่ member แต่ละคนออกแบบเองนะคะ ของหนูก็จะเป็นรูปดาวแล้วก็เป็น conversation ของคนสองคนที่เกี่ยวข้องกับในเพลงเพราะเพลงหนูเกี่ยวกับดาวมันก็เลยทุกอย่างมันก็เลยกลายเป็นดาวนะคะเป็น inspiration ให้หนูในการทำ ปิ๊กแล้วก็โปสการ์ดออกมานะคะ นี่ก็คือปิ๊กของหนูปิ๊กของหนูก็จะเป็นสีน้ำเงิน ข้างหลังจะเป็น VBNK ค่ะ แล้วก็background มันจะเป็นดาว ส่วนอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นกลุ่มดาวที่เรียงตัวกันเป็นตัว W ก็คือชื่อของหนูเองนั่นเองปิ๊กก็จะประมาณ 0.71มิลลิเมตรนะคะ เขาบอกว่าตรงขอบเนี่ยไม่ได้แบบตัดตรงแข็งทื่อๆนะเขาไล่ความหนามาบางแบบจับสะดวกแล้วก็แบบเสียงดีนี่ไพเราะเสนาะหูว่าไปก็ไหน ลองลองหนึ่งลองสอง เวอร์ปะก็คือดีฮะ หลังจากนี้ก็คงได้ใช้ปิ๊กของตัวเองแล้ว ก็สำหรับใครที่สนใจนะคะสามารถ pre-order นะคะได้ถึงวันที่ 30 สิงหาคมนี้นะคะ ผ่านทาง Shopee นะคะสามารถกดเข้า Shopee นะคะแล้วก็กด search นะคะ BNK48 Official Shop นั่นเองค่ะ แล้วก็สามารถกด pre-order ได้เลยครับสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ ฝากปิ๊กโปสการ์ดแล้วก็กระเป๋าด้วยนะครับบ๊ายบาย